คุณสมบัติหนึ่งในสิบสองประการของบุคคลที่สามารถจะเปลี่ยนตัวเองจากความยากจนไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวย ซึ่งท่านนโปเลียนฮิลได้แบ่งปันไว้ คุณสมบัติหนึ่งข้อนั้นก็คือว่าการทำงานหนักด้วยใจรัก ไม่มีใครที่จะร่ำรวย ยิ่งไปกว่าคนที่ทำงานด้วยใจรัก และมีความสุขกับการทำงานนั้น การทำงานในทุกๆเนื้องานค่ะ ย่อมเจอปัญหา ย่อมเจออุปสรรค ย่อมเจอความท้าทาย แต่เมื่อเราใช้ความรู้สึกรักในสิ่งที่เราทำ แม้เราจะล้มกี่ครั้ง เราจะเจอคำวิพากษ์วิจารณ์ เจอบุคคลไม่เห็นด้วยค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่จะสามารถทำให้คุณนั้นก้าวข้ามได้ เพราะคุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำนั้นมันคือชีวิตของคุณ เวลาคุณล้มลงไป คุณเฟล คุณรู้สึกหดหู่ คุณจะสามารถลุกขึ้นมาและลงมือทำได้อย่างรวดเร็ว และคุณจะไม่หยุดในการลงมือทำ แต่ถ้าคุณทำงานตรงหน้าของคุณด้วยความรู้สึกเครียด รู้สึกทุกข์ ไม่ได้รักในสิ่งที่คุณทำค่ะ ผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะเป็นผลลัพธ์ที่ไม่ได้ยอดเยี่ยม เพราะเกิดจากพลังงานขณะคุณลงมือทำเป็นสภาวะความรู้สึกที่เป็นแบบไหน ผลลัพธ์มันก็จะออกมาที่เป็นแบบนั้น จิตตั้งต้นขณะลงมือทำเป็นแบบไหน ผลลัพธ์ก็จะออกมาเหมือนกันไม่ได้แตกต่างกันเลยค่ะ มันคือภาพสะท้อนของสภาวะจิตใจของคุณ หากวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ยังไม่ได้รู้สึกรักในสิ่งที่คุณทำนะคะครูปิ๋วแนะนำค่ะว่าให้คุณหาข้อดี แม้เพียงข้อเดียวของงานหรือสิ่งที่คุณทำว่าสามารถสร้างประโยชน์อะไรให้กับคุณ แล้วนั่นแหละค่ะ จะสามารถทำให้คุณรู้สึกรักกับสิ่งที่คุณทำได้มากขึ้นมากกว่าในอดีต แล้วจะทำให้ผลลัพธ์ที่ออกมาตรงหน้าของคุณค่ะ เป็นผลลัพธ์ที่มีคุณภาพที่เพิ่มมากขึ้น สามารถทำให้ผลงานผลลัพธ์ที่คุณทำพัฒนาและก็เติบโตขึ้นจนคุณสามารถเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จเป็นมืออาชีพในสิ่งที่คุณทำได้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมแสดงความคิดเห็น กดติดตาม กดแชร์ กดหัวใจให้กับครูปิ๋วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ